YouTube ช่อง jumpolเกษตรยุคใหม่ JUMPOL เกษตรยุคใหม่ กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
Sorry ass DJ.
ชาวบ้านแก้งสนามนางช่วยกันสร้างศาลปู่ขุนณรงค์ ปี 2538 งบประมาณ 54,000 บาทถ้วน ศาลเดิมครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ผู้สร้างบ้านแก้งสนามนาง ศาลปู่ขุนณรงค์ครับ ตั้งแต่ผมเล็กๆก็มากราบไหว้ที่นี่แหละครับ ทุกปีเขาจะ ทำบุญให้กับ ศาลปู่ณรงค์ปีละครั้งครับ
Sorry ass DJ.
เดือน 6นะ สร้างใหม่แล้วครับท่านผู้ชม ชาวบ้านที่ออกไปทำมาหากิน นอก จังหวัดไปกรุงเทพก็จะมา กราบไหว้บูชาท่านนะครับหลวงปู่ณรงค์ให้ คุ้มครอง มาสถาก็ บริจาค ลูกใหญ่ท่านผู้ชมครับ แฟงครับ พุทราก็ มีหน่วยแล้วท่านผู้ชมครับ ผมก็ซื้อมาท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะซื้อ ดินปลูกแล้วก็ขุยมะพร้าวครับ ถุงละ10 บาทครับเนี่ย แต่เป็นถุงใหญ่นี่ถุง100ครับประหยัดกว่าครับขุยมะพร้าว เด็ดเลยท่านผู้ชมครับเนี่ย เราเร่ง ฮอร์โมนให้แล้วเราก็ยอดก็ต้องเด็ดออกอีก เพื่อให้เขา บังคับให้เขาออกหน่วย
Sorry ass DJ.
เร่งฮอร์โมนนะครับท่านผู้ชมครับ พุทรา สามรสนี่หวานนะท่านผู้ชมครับผมทานแล้วครับพุทราสามรส
Sorry ass DJ.
ข้าวโพดก็นำไป ทานไปขาย อยู่เรื่อยๆครับนี่ก็เริ่มแก่อีกแล้ว ทุกชนิดครับท่านผู้ชมครับพืชผักทุกชนิด เร่งดอกออกผล เราก็ต้อง ใช้ฮอร์โมนเร่งครับ แล้วก็ สาร กำจัดเชื้อราเขา ไทท็อปครับ ก็หาได้นะครับที่ตลาด ร้านเกษตรพืชผลที่อำเภอที่จังหวัดมีครับ บางครั้งเราก็ต้องไปปรึกษานะครับ เพราะว่า พืชพันธุ์ทุกชนิดนะครับก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนคนเราครับ เราก็เจ็บป่วยไม่สบาย เราก็ไปหาหมอก็หาย พืชผักทุกชนิดก็เหมือนกันครับมันก็เป็นโรคเมื่อเขา ไม่เจริญงอกงามแล้วก็ต้อง ใช้ยาบำรุง ใช้ยา ฆ่ากำจัดวัชพืช กำจัด โรคให้เขาครับโดยเฉพาะ รากเน่ารากเชื้อรานี่ เขาไม่เจริญเติบโตแน่นอนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpolเกษตรยุคใหม่ Channel ครับคลิปที่31ครับนำพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการบำรุงรักษาพืชผักทุกชนิดครับ เพื่อเร่งดอกออกผลและกำจัดเชื้อราโดยใช้ สาร เร่ง ในการที่จะกำจัด เชื้อโรคเชื้อราของ พืชผักทุกชนิดเพื่อเร่งดอกออกผลครับ พิกัดครับบ้านแก้งสนามนางตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับขอบคุณครับ ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มา พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ ใช้ ฮอร์โมนเร่งดอกออกผลแล้วก็ กำจัดเชื้อรานะครับ เกริ่นนิดครับว่า พืชผักผลไม้ชนิดนี้ถ้าไม่เจริญงอกงามนะครับก็มี2อย่างครับก็คือดินไม่ดีนะครับ ดินไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนดินก็ได้ครับ เราเปลี่ยนดินให้กับพืชผัก ใช้ดินปลูก เราไปหาซื้อได้ที่ ร้านเกษตรพืชผลหรือข้างถนนนะครับ ที่เขา จำหน่ายพันธุ์ ผลไม้ พันธุ์ดอกไม้ดอกประดับนะครับ ข้างถนนมีครับทุกอำเภอทุกจังหวัดมีนะครับและอย่างหนึ่งก็คือรากไม่ทำงานครับ รากไม่ทำงานนี่ก็คือรากเขาเป็นเชื้อรา นะครับ ทำให้พืชผักไม่เจริญงอกงามอันนี้ผม ก็ใช้ สูตร เพื่อเร่งดอกออกผลตัวนี้ท่านผู้ชมครับ ปุ๋ยเคมีชนิดน้ำสลับ พืชไฟท็อป ครับเนี่ย พืชสามารถ ดูดซึม ทางรากนะครับ เพื่อให้ ลำต้น และใบ เจริญงอกงามเสริมสร้างการเจริญเติบโตและความสมบูรณ์แก่ลำต้น ดอกและผล ครับนี่ใช้ วิธีใช้ก็คือ อันหนึ่งฝาท่านผู้ชมครับ หนึ่งฝานะครับท่านผู้ชมหนึ่งฝาของ ไฟท็อปนี่ฮะ แล้วก็น้ำ ผู้ชมครับ5 ลิตรนะครับผสมกัน คน หน่อยท่านผู้ชมครับ ในทั่วแล้วก็มา พืชผักชนิดได้ท่านผู้ชมครับอันนี้คือ ทุเรียนนะครับทุเรียนแล้วก็ ผมก็ให้เพื่อให้ รากการทำงานนี่ก็เป็น แคนตาลูปนะครับ เมลอนแคนตาลูป มันได้ทุกชนิดพืชผักชนิดครับท่านผู้ชมครับนะ นี่ก็ ละมุดกรอบครับอันนี้เหลืองๆนี่ก็ แต่ได้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไป เอาไปทิ้งนะครับนี่คือ ฟักทองครับเพื่อจะได้ให้เร่งดอก ออกผลนะครับ เพื่อเร่งดอกออกผลครับฟักทองครับนี่ครับ ก็ ละมุดครับนี่ครับ ลำไยครับท่านผู้ชมครับเป็นลำไย ฟักทองนี่เหลืองๆก็อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะท่านผู้ชม มาใส่ตลอดครับ มะม่วงมะม่วงครับมะม่วง ฝรั่งก็ได้ครับ มะละกอได้ทุกชนิดเลยครับ พืชผักทุกชนิดครับ พริกครับ พริกใบหงิกใบงอนี่ก็ลดด้วยท่านผู้ชมนะครับ ทำให้ ใบเขายืดนะครับ โดยเฉพาะพริกนี้ถ้าเป็น ใบหงิกใบงอนี่ต้อง ลดนะครับท่านผู้ชมนี่ก็มะเขือ ลดได้เลยครับ พืชผักทุกชนิดครับสามารถที่จะลดได้ครับ นี่ท่านผู้ชมครับ บวบครับเราต้องลดได้เลยครับผม ครับนี่ก็ชมพู่ท่านผู้ชมครับ ใช้1ฝาน้ำ5 ลิตรนะครับ นี่ก็ ข้าวโพดครับ แฟงฟักไปหมดแล้วครับ น้องเหลืองนี่อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งท่านผู้ชมนะ เรา ใช้ สารเคมี เพื่อเร่งดอกออกผลเพิ่มฮอร์โมนให้เขา ไทท็อปครับ นี่ มังคุดท่านผู้ชมครับ มะเขือครับ ผู้ชมครับนี่ ผ่านไป1 อาทิตย์นะครับ นี่ท่านผู้ชม ก็ แคนตาลูปครับ ใบโตขึ้นมาเยอะแล้วครับนี่ เพิ่ม เร่งดอกออกผลแล้วให้ ต้น เจริญงอกงามครับ พืชผักทุกชนิดถ้าไม่โตนี่ โดยเฉพาะรากท่านผู้ชมครับ รากเขาจะต้อง ดูดสารอาหารถ้ารากเป็นเชื้อราหรือว่า ไม่เจริญงอกงามดีนี่จะทำให้ พืชผักทุกชนิดไม่เจริญงอกงามนะครับ นี่อันนี้ ละมุดกรอบก็ยอดสวยท่านผู้ชมครับนี่ออกยอดใหม่แล้ว ลิ้นจี่ท่านผู้ชมครับนี่ครับ ลิ้นจี่ก็ออกยอดใหม่แล้ว ฟักทองก็เป็นใบเขียวแล้วท่านผู้ชม นะ ใบเขียวขึ้นมาแล้ว ส่วนนั้นก็ใบเหลืองนะฮะ ยอดเขาก็จะขึ้นมาใหม่แล้ว เป็นหน่วยออกผลแล้วครับ เร่งผลให้ โตเร็วแก่จัดด้วยนะครับนี่นะท่านผู้ชมยอดเขาจะขึ้นมาใหม่แล้วโดยเฉพาะ ฟักทองนี่ครับ ยอดมาขึ้นมาใหม่แล้ว มะม่วงดูท่านผู้ชมครับมะม่วง จะเป็น หน่วย เล็กๆเลยนะฮะเนี่ย มะม่วงผมก็มี มะม่วงเขียวเสวย ฟ้าลั่น น้ำดอกไม้แล้วก็ มะม่วง แก้วขมิ้นของเขมรนะครับ ฟักทอง ใหม่แล้ว โดยเฉพาะฟักทองนี่ยอดขึ้นมาใหม่เยอะท่านผู้ชมดูไหมครับเขียวเลย ใบเขียวเยอะเลย ถ้ามันเหลืองก็อย่าเพิ่งไปเอาทิ้งนะท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่ง ไปทิ้งใช้ สารเคมีเร่ง ดอกออกผล ไทท็อป บางครั้งต้องเร่งนะท่านผู้ชมเพราะว่า ให้เขาออกโดยธรรมชาตินี่ไม่ได้นะ อันนี้ถ้าเป็นยอดอ่อนนี่ก็ สามยอดดัดเด็ดทิ้งเลยท่านผู้ชมนี่นะเพื่อเร่งดอกออกผลของเขา นี่ ฝรั่งกิมจูก็ ผลใหญ่แล้วครับ เด็ดออกเลยครับสามยอด เพื่อให้เขา เร่งดอกออกผลแล้วก็ กับปักไม้ โน้มไม้ใช้เชือกรัด เข้าที่ไม้นะครับ เด็ดยอด สามยอดแล้วก็บริเวณ กิ่งเขานี่เด็ดออกหมดเลยครับ ใบของเขาต้องเด็ดออกให้หมดนะครับของ มันจะเป็นมะม่วงหรือ ฝรั่งนะครับ เร่งดอกนะท่านผู้ชมดูนะครับพริก ดกแล้ว เหมือนกับ คนเราครับถ้า กินข้าวอย่างเดียวก็ ไม่เจริญงอกงาม ไม่เจริญเติบโตใช่ไหมคนเรา ต้องมี โปรตีนให้ สภาพร่างกายของเราต้องมี กินเนื้อ สัตว์เนื้อหมูเนื้อปลา เพื่อเพิ่มโปรตีน เพิ่มวิตามินให้ร่างกายแข็งแรง ถ้าเรากินข้าวอย่างเดียวเราก็จะไม่แข็งแรงครับ เหมือนกับ พืชผักทุกชนิดแหละครับต้อง เพิ่มฮอร์โมนให้เขานะครับ เร่งดอกออกผล พริกก็จะ งอกงามดีครับ มะม่วงนี่เด็ดออกเลยครับนี่ เด็ดออกไปแล้วโน้มกิ่ง ปากไม้ใช้เชือกรัดนะฮะ พืชผักทุกชนิดครับถ้า มันสูงอย่างเดียวนี่ไม่เจริญงอกงามครับเขาจะโตอย่างเดียวแต่เขาจะไม่มี ผลไม่มี ดอกไม่มีดอกไม่มีผลต้อง ให้เขาเป็นพุ่มนะครับเป็นพุ่มนี่เขาจะ ออกดอก ออกผลครับ เด็ดได้เลยครับถ้ามัน ยอดออกมา3 ยอดนี้ มะม่วง ฝรั่งนะฮะ แล้วก็ มะละกอพันธุ์แขกดำครับ ฝรั่งเด็ดออกเลยท่านผู้ชมครับ เพื่อจะเร่งดอกออกผลเราเร่งสารฮอร์โมนแล้ว ก็ต้อง ใบนั่งให้ออกหมดเลยนะครับพอเสร็จแล้วก็จะใบเขียวขึ้นนะท่านผู้ชม ใบเขียวนี่แสดงว่าเขา รากก็ทำงานกันนี่ เมื่อเร่งฮอร์โมนไทท็อปแล้วก็ รากก็จะทำงานขึ้นไปก็เขียวขึ้น ท่านผู้ชมก็ดูท่านเนี่ย อันนี้ชมพู่ท่านผู้ชมครับ เป็นพุ่มแล้วครับเนี่ย พร้อมที่จะ เติบโตได้กินหนูกินผลแล้วครับเนี่ยออกยอดใหม่ ภายใน7 วันครับ นี่ท่านผู้ชมครับนี่ บวบแล้วก็ออกหน่วยแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมัน เพิ่มดอกออกผลแล้ว ท่านผู้ชมต้อง เร่งดอกออกผลกับ พืชผักทุกชนิดนะครับนี่ ถ้ามันเหลืองแล้วก็จะเพิ่งเอาไปทิ้งครับ หน่วยอ่อนก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วครับอันนี้ ปลูกผสมผสานได้ครับนี่ก็ มะนาวครับมะนาวก็เห็นไหมฮะท่านผู้ชม ยอดก็ขึ้นใหม่หมดแล้ว ดอก เยอะแล้วครับบวบ ตรงนั้นก็ใบเหลือง1 อาทิตย์ผ่านไปก็ ใบเขียวขึ้นมาแล้วครับยอดอ่อนมาท่านผู้ชมเห็นไหม กระดุนครับ นี่ท่านผู้ชมครับนี่ฮะออกดอกแล้วครับเนี่ยมะเขือ ลิ้นจี่ท่านผู้ชมครับใบ ยอดใหม่แล้วครับนี่ อันนี้รากก็ทำงาน รากไม่เป็นเชื้อราครับ ถ้าเป็นเชื้อราปั๊บเนี่ย ยอดใหม่ก็จะไม่มีนะครับ ก็จะ เฉาใบก็จะเหลืองใบแตกแต่ถ้าเป็น ยอดอ่อนอย่างนี้แสดงว่ารากก็ทำงานครับ อาจารย์มาเลยท่านผู้ชมครับพืชผักทุกชนิดนี้ถ้าไม่ เจริญงอกงามก็มีสองอย่างก็คือดินไม่ดีครับ เราต้องเปลี่ยนดิน อาจจะไปซื้อดินปลูก นะครับ แล้วก็ รากไม่ทำงานก็ต้อง ใช้ สารเคมีเร่ง ดอกออกผลแล้วก็กำจัดเชื้อราของรากเขา นี่ น้อยหน่าก็ขึ้นยอดใหม่ท่านผู้ชมครับ ละมุด ยอดใหม่ท่านผู้ชมดูสิครับนี่เห็นไหมเห็นชัดๆเลยท่านผู้ชมนี่ วันนั้นผม ยังไม่มียอดใหม่นี่ มันเป็นหนึ่งอาทิตย์ยอดใหม่ขึ้นแล้วครับ ฝรั่งครับก็มี หน่วยขึ้นมาแล้ว ที่ขั้นตอนการ กำจัดเชื้อรา เพื่อที่จะได้เร่งดอกออกผล บำรุงลำต้นบำรุงใบเพื่อให้พืชผักทุกชนิดเจริญงอกงามเลยครับโดยใช้ ปุ๋ยเคมี สูตรน้ำไทยท็อปนะครับ เหมือนกับคนนะท่านผู้ชมครับถ้า เราไม่มีโปรตีนไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่ทาน หมูเป็ดไก่เราก็จะไม่มีกำลังนะครับไม่มีโปรตีน ไม่มีพลังงานที่จะ ต่อต้าน สู้กับโรคก็เหมือนพืชผักทุกชนิดครับ เมื่อเกิดโรคเมื่อไม่เจริญงอกงามเราก็ต้องให้ ปุ๋ยเคมีเพื่อ กำจัด วัชพืชกำจัดเชื้อรา เพื่อเร่งดอกออกผลให้กับพืชครับ ใช้ ปุ๋ยเคมี เพื่อเร่งดอกออกผลไทยท็อปครับ ก็ไปปรึกษาได้นะครับที่ ร้านเกษตรพืชผลที่อำเภอหรือจังหวัดครับ ครับคลิปนี้มีใกล้ชิดคนติดตาม เพื่อนสนิทมิตรสหาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผู้จัดทำใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Sorry ass DJ.